สวัสดีเด้อจ้า พ้อกันอีกแล้วค่ะ ไว้ Tutaphafan พ้อกันกะมานี่ค่ะ กาแฟหอมๆเนาะค่ะเนาะ มากินกาแฟนำกันค่ะ เพื่อนๆก็สบายดีกันเมิดทุกคนแม่นบ่คะ คำผู้เริ่มมีเวลาก็แวะมาค่ะ จิบกาแฟฟังพี่นกร้องเพลงตอนเช้าๆทางเฮือนทางยุโรปตอนนี้เนาะค่ะเนาะ อ้าว ได้ยินเสียงแฟนเอ่ย โอ้ เพิ่นเอ็ดธุระเพิ่นค่ะ มาค่ะ กินกาแฟนำกันก่อนค่ะ อากาศดีดีค่ะมื้อนี้ สดชื่นขนาดเลย แฟนเอ้ย เพิ่นเอ็ดแต่วัดอันห้องอัน วัดที่เพิ่นน่ะทำมันเอ็ดลิฟต์นำเฮือนค่ะ คุยกันเมื่อกี้นะ มื้อนี้ละหยุด มื้อนี้กับมื้ออื่นสิหยุดงะ หยุดบ่ทำเพิ่นบอก จักหน่อยเพิ่นเอ้ย เพิ่นน่ะมีอันหมู่มากินกาแฟนำค่ะ ตอนบ่ายๆจักหน่อย เพิ่นไปโบสถ์มา เพิ่นน่ะแวะ เพิ่นก็เลยโทรมาบอก ก็อีกหลายชั่วโมงอยู่ค่ะ ก็เลยมาแม่ว่ะ อากาศสดชื่นเนาะค่ะเนาะ มันเป็นอากาศดี 24 องศาเซลเซียสค่ะ มื้อนี้ ทั้งอาทิตย์เลยสิเป็นอากาศ 23 24 25 ก็ถือว่าเป็นอากาศดีขนาดนะคะ กินกาแฟเนาะค่ะเนาะ ฟังพี่นกร้องเพลงให้ฟัง ผ่อนคลายดีเด้อค่ะ อันนี้ก็จักนกตัวนะคะ เอื้อยบ่รู้เด้อ มันมีนกหลายๆ เนาะค่ะเนาะ มื้อวันก่อนนะเพิ่น นกตัวที่เพิ่นจิกกอไม้นะคะ เพิ่นที่ว่าเพิ่นไปอยู่นำกอไม้แล้วเพิ่นสิชอบเอาปากเพิ่นไปจิกอันต้นไม้ มันมีชื่อดอก งามๆ เด้อค่ะ เอื้อยว่านะถ่ายได้ถ่ายบ่ทัน อยู่นำสวนหลังเฮือนนี่ค่ะ อากาศดี อันดอกไม้บาน ก็ทำให้สดชื่นเนาะค่ะเนาะ นกร้องเพลงนี่ก็ความสุขธรรมชาติเด้อค่ะนี่ โอ้ แข่งกันฮ้อง Tutaphafan คือเพื่อนๆ มีแต่อันสุขภาพแข็งแรงเนาะค่ะเด้อ แล้วก็แฮปปี้ ตื่นมาก็เฮ็ดหั้นเฮ็ดนี้เนาะค่ะเนาะ กระชุ่มกระชวย สดชื่นสดใสว่างั้นเถอะกะ แล้วก็อันดูแลสุขภาพตัวเองค่ะ แล้วก็ถ้ามีเวลาก็มานั่งจิบกาแฟนำกันเนาะค่ะเนาะ เห็นหน้ากันคู่มื้อก็ยังดีแม่นบ่คะ ก็ยังว่า เออ เรายังอยู่แม่นบ่ <laughs> กาแฟก็หมดไปแล้วค่ะ อีกถ้วยหนึ่งของมื้อนี้เนาะค่ะเนาะ โอ้ย นกหลายขนาดค่ะมื้อนี้ นกนี่มันหลายอยู่แล้วเนาะค่ะเนาะ ยิ่งมื้ออากาศดีแฮ่งหลาย คนชอบสวนเนาะค่ะเนาะ มีความสุขถ้าเป็นช่วงซัมเมอร์ แดดอุ่นๆ ดอกไม้บาน สดชื่นนำสวนนี่ก็มีความสุขเด้อค่ะ ตามสไตล์เอื้อยเด้อจ้ะเด้อ ถ้าผู้ใดชอบก็มานั่งนำกันค่ะ แค่ฟังเสียงนกฮ้องเพลงนี่ก็สดชื่นเนาะค่ะเนาะ สอนดอกไม้บานค่ะ ดอกฮอร์เทนเซีย เต็มกอนึงค่ะ สีส้มอม สีอันแดงอมชมพูเนาะค่ะเนาะ สดชื่นขนาดเลย อ่ะ กาแฟก็หมดไปแล้วถ้วยหนึ่งค่ะ ถ้านั่งไปมันก็แห้งเหิงเนาะค่ะเนาะ ก็คือเพื่อนๆนั้นมีความสุขกันทุกครัวเรือนว่างั้นเถอะปะ พ้อกันคลิปต่อไป เอื้อยก็ขอบคุณหลายๆนะคะเด้อ ที่มานั่งอันจิบกาแฟนำเอื้อยเนาะค่ะเนาะ พ้อกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ